สวัสดีครับพวกเรา เพอร์เซส สวัสดีครับ
อย่างของผมเดดพูลจะชอบในความเกรียนแล้วก็ความแบบตลกเฮฮาอย่างเงี้ยครับ
ผมชอบในความที่ไม่สนใจอะไรของเขาที่แบบว่าเขาจะทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันมีแบบแต่ละภาคก็จะมีตัวละครที่แตกต่างกันออกไป แล้วผมก็ชอบแบบว่า element เล็ก ๆ ต่างๆ Easter egg ต่างๆ ในหนังทุกภาคของ Deadpool เลย
วูล์ฟเวอรีนเนี่ยผมชอบตอนที่วูล์ฟเวอรีนแบบจุดเดือดมันแบบของขึ้นอะไรเงี้ยแล้วมันไล่แบบฟันทุกคนไปหมดแล้วมันโหแบบโหแบบโคตรเดือดเลยแบบชอบฉากบู๊ของวูล์ฟเวอรีนมาก
ครับข้างหลังตัวละครครับผมเพราะว่าแอบไปดูอะไรมานิดหน่อยเลยนะครับผมว่ามีตัวร้ายจาก X-Men ภาคเก่ามาด้วยอะไรเงี้ยมารวมตัวกันแล้วก็เห็นมี
เออด็อก
ด็อกพูด็อกพูน่ารักมากน่ารักมากคือคือทรงมันไม่น่ารักอะแต่มันน่ารักอะ
เฮ้ยยังอยากเห็นแบบว่าเดดพูลในอีก multiverse อื่นๆเออว่าแบบจะมีตัวอะไรโผล่มาบ้าง จริงๆเห็นไป สองตัวแล้วมีแบบ Ladypool
Lady
กับ Dogpool เออเอออยากเห็นว่าจะมีตัวอะไรมาอีก
ฝากด้วยนะครับผม Deadpool and Wolverine นะครับผมดูได้ที่จอ IMAX นะครับไม่ว่าจะเป็น ทรี ดี หรือว่า ทู ดี หรือว่าจะมีพากย์ไทยให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับผมแน่นอนว่ามันแน่ๆ ภาพคมชัด เสียงคมชัด แสงนี่แบบโอ้โหทะลุเข้าตาเลย
ใหญ่แบบ
จอใหญ่มากๆตระการตานะครับผมอย่าลืมมาดูกันนะครับผมที่โรงเมเจอร์ค่ะ
Let's fucking go.